โปรดทราบ สคริปต์นี้และเสียงพูดที่ใช้สร้างคลิปเป็น A I generated ทั้งหมด สวัสดีครับทุกคนวันนี้เรามาพูดถึงรถมอเตอร์ไซค์รุ่นยอดนิยมในไทย อย่าง Honda Wave หนึ่งสิบ ไอ ซึ่งถือเป็นตัวเลือกอันดับต้นๆสำหรับการขับขี่ในเมืองทั้งในแง่ความประหยัดความคล่องตัวและความเชื่อถือได้เราจะพาไปดูทั้งจุดเด่นจุดสังเกตมุมที่ควรรู้ก่อนที่คุณอาจจะตัดสินใจซื้อเพื่อให้เป็นข้อมูลครบถ้วนแบบเป็นธรรมชาติ ไม่ใช่สคริปต์หุ่นยนต์นะครับ เริ่มกันเลยครับสำหรับ Wave หนึ่งสิบ ไอ นั้นขับเคลื่อนด้วยเครื่องยนต์ประมาณ หนึ่งร้อยเก้าจุดหนึ่งเจ็ด ซีซี ในรุ่นปี สองพันสิบเก้า ซึ่งเป็นรุ่นที่มีวางจำหน่ายในประเทศไทย โดยระบุว่า Air Cooled พี จี เอ็ม เอฟ ไอ หนึ่งศูนย์เก้า ลูกบาศก์เซนติเมตร หนึ่ง Cylinder Engine ตามข้อมูลจากเว็บไซต์ Sigwheel Thailand เครื่องยนต์ขนาดนี้สำหรับการใช้งานในเมืองถือว่าเหมาะมาก เพราะไม่ใหญ่จนจัดการยากแต่ก็ให้แรงเพียงพอแค่พอใช้ทั้งนี้ตัวรถมีการใช้เกียร์ สี่ สปีดซึ่งแตกต่างจากสกูตเตอร์ออโตเมติกในบางรุ่น ทำให้รู้สึกถึงการควบคุมและมีส่วนร่วมในการขับมากขึ้น มาพูดถึงจุดเด่นกันก่อนเลยครับสิ่งที่คนมักชื่นชมใน Wave หนึ่งสิบ ไอ ได้แก่ความประหยัดน้ำมันและความน่าเชื่อถือได้ ซึ่งมีผู้ใช้ในฟอรัมผู้ขับขี่อินโดเอเชียกล่าวไว้ว่า มากกว่า The engine on A หนึ่งสิบ ไอ has been a workhorse in C for several decades ซึ่งหมายความว่านี่คือรุ่นที่ผ่านการใช้งานจริงมาเยอะ มีประวัติดีไม่ใช่แค่ตัวเลขในโบรชัวร์ นอกจากนี้ในบทความของ Radiapart ยังกล่าวว่า มากกว่า The Honda Wave หนึ่งสิบ ไอ seem to be more common sight than its slightly larger sibling the Wave หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ไอ แปลว่ารุ่นนี้เป็นที่นิยมมากและเห็นได้ทั่วไปในเมืองใหญ่ของประเทศไทย จากเหตุผลเรื่องราคาและความเหมาะสมกับการใช้งาน อีกจุดหนึ่งก็คือความคล่องตัวในการใช้งานในเมือง ขนาดตัวรถไม่ใหญ่เกินไปทำให้การเข้าออกถนนแคบ หรือสถานการณ์จราจรติดขัดทำได้ดี รวมถึงความสะดวกในการจอดซึ่งเป็นเรื่องสำคัญในเมืองไทย ทีนี้มาดูส่วนที่อาจจะเป็นจุดสังเกตบ้างครับ ในฟอรัมหนึ่งซึ่งเปรียบเทียบกับรุ่น หนึ่งสองห้า ไอ มีผู้ใช้กล่าวว่า มากกว่า The หนึ่งร้อยยี่สิบห้า is better as it has a bit more power, but if you can stretch to the หนึ่งร้อยยี่สิบห้า the หนึ่งสิบ ไอ will be okay. นั่นหมายความว่าถ้าคุณต้องการแรงมากขึ้น หรือต้องแบกรับผู้โดยสารหรือใช้เดินทางระยะไกลบ่อย รุ่น หนึ่งสองห้า ไอ อาจจะเหมาะกว่าแต่สำหรับการใช้งานทั่วไปในเมือง หนึ่งสิบ ไอ ทำหน้าที่ได้ดีแล้ว อีกจุดคือตัวรถมีเบาะสูงประมาณ เจ็ดร้อยห้าสิบแปด มิลลิเมตร ในรุ่นปี สองพันสิบเก้า ข้อมูลซิกวีล ถ้าคุณตัวไม่สูงมากอาจจะรู้สึกว่าเข่าค่อนข้างงอหรือจอดเท้าลงไม่เต็มได้ดังนั้นแนะนำให้ลองขึ้นนั่งจริงก่อนซื้อ ในแง่ของดีไซน์และเวอร์ชันสีรุ่นปี สองพันสิบเก้า วางจำหน่ายถึง เจ็ด สีได้แก่แดง ดำ น้ำเงิน แดงเข้ม เทา แดงดำและโมโนโครม สีเดียวทั้งคัน ตามข้อมูลเดียวกัน ซึ่งถือว่าเลือกได้หลากหลายยิ่งเรื่องบุคลิกของผู้ขับขี่ก็สามารถเลือกให้ตรงสไตล์ได้ เมื่อพูดถึงการใช้งานจริงผมอยากเล่าให้ฟังแบบสมมุติสถานการณ์ สมมุติคุณขี่ในเมืองกรุงเทพมหานครทุกวันที่มีจราจรหนาแน่นช่วงเร่งเครื่องหยุดเร่งซ้ำบ่อย รถแบบเวฟ หนึ่งสิบ ไอ ด้วยขนาดเครื่องยนต์ที่ไม่ใหญ่เกินไปทำให้รอบเครื่อง ไม่ต้องทำงานหนักจนเกินไป ซึ่งช่วยลดความร้อนและการสึกหรอได้ดี และเกียร์ สี่ สปีดช่วยให้คุณเลือกเกียร์ สอง หรือ สาม ในช่วงการจราจรชะลอตัวได้ทำให้ความรู้สึกในการขับไม่อึดอัด อีกหนึ่งสิ่งที่ผู้ใช้หลายคนชมคือ ความนุ่มนวลในการขับแบบช้าๆ และท่าขี่ที่ไม่ต้องเอนตัวเยอะทำให้รู้สึกสบายในเมืองอย่างในรีวิวกล่าวว่า Engine run smooth and is relatively silent ซึ่งนับว่าเป็นข้อดีเมื่อใช้ทุกวัน ส่วนค่าใช้จ่ายในการบำรุงรักษาเนื่องจากรุ่นนี้มีชิ้นส่วนทั่วไปค่อนข้างหาได้ง่ายและมีผู้ใช้เยอะ ความเข้มข้นของตลาดอะไหล่จึงค่อนข้างดีทำให้ค่าใช้จ่ายไม่แพงมากเมื่อเทียบกับรถรุ่นใหญ่กว่า แต่ก็แนะนำว่า เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องตามระยะ ให้ความสำคัญกับยางและเบรก เพราะการใช้งานในเมืองหยุดขี่เยอะ ย่อมทำให้ส่วนนี้สึกเร็วขึ้น หากจะให้สรุปสำหรับผู้ที่กำลังพิจารณาเวฟ หนึ่งสิบ ไอ ถ้าคุณใช้งานในเมืองเป็นหลักต้องการราคารับได้ประหยัดเชื่อถือได้ และไม่อยากจะซ่อมบ่อยรุ่นนี้ถือว่าตอบโจทย์ได้ดีมาก แต่ถ้าคุณใช้งานบ่อยระยะทางไกล ท้าทายขึ้นเขาลงเขาหรือแบกผู้โดยสารค่อนข้างบ่อยอาจต้องพิจารณารุ่นที่แรงกว่าหรือเครื่องใหญ่กว่า ท้ายที่สุดแล้วการเลือกมอเตอร์ไซค์ควรจะลองขี่จริง ตรวจสอบเบาะความสูงความรู้สึกเวลาออกตัวและรู้สึกว่า ใช่สำหรับตัวคุณเองไม่ใช่แค่ดูจากตัวเลขอย่างเดียว หวังว่าบทความนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับผู้ที่กำลังมองหามอเตอร์ไซค์ดีๆสักคันนี่คือรีวิวจากมุมมองจริงจังผสมความจริงใจและข้อมูลครบถ้วนของเวฟ หนึ่งสิบ ไอ หากมีคำถามเพิ่มเติม หรืออยากให้เปรียบเทียบกับรุ่นอื่น ก็สามารถบอกได้เลยครับขอบคุณที่รับฟังแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ